สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้นะคะในรายวิชาประวัติศาสตร์นะคะ ชั้นป .5 นักเรียนลองทายดูนะคะ ว่าวันนี้คุณครูจะมาสอนอารยธรรมอะไร ดูเลยค่ะ อารยธรรมอินเดียนั่นเองค่ะ คุณครูเชื่อว่านักเรียนนะคะคงคุ้นชินอยู่แล้วนะคะ อารยธรรมอินเดียนะคะ ในประเทศไทยเนี่ยเราซึมซับตั้งแต่โบราณตั้งแต่อดีตเลยนะคะ วันนี้คุณครูจะยกตัวอย่างว่ามีอารยธรรมอินเดียเนี่ย มีอะไรบ้างนะคะ ได้แก่ด้านอาหาร อย่างเช่นโรตีข้าวหมกไก่นะคะ แล้วก็ด้านความเชื่อนะคะ คือศาสนาพราหมณ์ฮินดู แล้วก็พระพุทธศาสนานะคะ นอกเหนือจากนี้นะคะ คุณครูนะคะจะมีคลิปวิดีโอการสอนให้นักเรียนรับชมกันด้วยค่ะ ไปชมกันเลย
คุณแม่คะ หนูอยากได้ลูกปัดมาร้อยใส่สร้อย วิชาการงานพื้นฐานอาชีพวันจันทร์ที่จะถึงนี้ค่ะ คุณครูสั่งไว้ เราจะไปหาซื้อที่ไหนดีคะ ได้สิลูก ถ้าอย่างนั้นเสาร์นี้เราไปที่พาหุรัตกัน แล้วตอนเย็นแม่จะพาหนูไปทานอาหารจีนที่เยาวราชนะคะ ขอบคุณค่ะ คุณแม่คะ ทำไมที่นี่คนอินเดียเยอะจังเลยคะ เพราะพาหุรัตเป็นแหล่งที่อยู่อาศัยและที่ทำมาหากินของคนอินเดียในประเทศไทยจ้ะ และที่แม่พาลูกมาซื้อลูกปัดที่นี่ ก็เพราะอินเดียเป็นแหล่งผลิตลูกปัดแหล่งใหญ่แห่งหนึ่งของโลก ดังนั้นย่านของคนอินเดียอย่างพาหุรัตที่เราอยู่นี้ จึงเต็มไปด้วยลูกปัดหลากหลายชนิดเลย คุณแม่คะ ทำไมคนอินเดียถึงเข้ามาตั้งถิ่นฐานเพื่อทำการค้าในประเทศไทยล่ะคะ ที่เป็นเช่นนี้ก็เพราะประเทศไทยตั้งอยู่ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ซึ่งอยู่ในเส้นทางการค้าระหว่างประเทศอินเดียกับประเทศจีน และเนื่องจากดินแดนในแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เป็นแหล่งอุดมสมบูรณ์ จึงมีพ่อค้าและนักเดินทางชาวอินเดียและชาวจีนเดินทางผ่านไปมา ลูกรู้ไหมคะว่าชาวอินเดียเป็นชาวต่างชาติกลุ่มแรกๆเลยนะคะ ที่เดินทางเข้ามาค้าขายในดินแดนไทยและประเทศต่างๆในดินแดนเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ทำให้ประเทศไทยของเราได้รับเอาอารยธรรมของอินเดียมาใช้ด้วย แล้วอารยธรรมอินเดียที่เข้ามาในประเทศไทยและประเทศต่างๆในดินแดนเอเชียตะวันออกเฉียงใต้มีอะไรบ้างคะ ในสมัยโบราณพ่อค้าชาวอินเดียต้องการทองคำจำนวนมากเพื่อนำไปประดิษฐ์เป็นเครื่องประดับและนำเครื่องประดับทำจากแก้วและหินมีค่าโดยเฉพาะลูกปัดเข้ามาค้าขายในดินแดนแถบนี้และประเทศเพื่อนบ้านในภูมิภาคนี้เป็นแหล่งของป่าเช่นไม้เนื้อหอมสัตว์ป่า และที่สำคัญคือแหล่งเครื่องเทศ นับเป็นสินค้าที่ชาวตะวันตกต้องการไปปรุงเป็นอาหาร จากการติดต่อค้าขายกับดินแดนแถบนี้ อินเดียจึงได้นำเอาอารยธรรมความเจริญด้านต่างๆ มาเผยแพร่ในดินแดนไทยและเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ คุณแม่คะ ร้านนั้นมีลูกปัดสวยๆเยอะแยะเลย เราแวะเข้าไปดูกันนะคะ ได้สิลูก พิมพ์ได้ลูกปัดแล้ว คุณแม่จะดูอะไรอีกไหมคะ งั้นเราไปดูผ้าสำหรับตัดชุดกันดีกว่า หนูอยากฟังคุณแม่เล่าเรื่องความเจริญต่างๆ ที่ชาวอินเดียได้นำมาเผยแพร่ให้กับสังคมไทย และภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ได้ไหมคะ น่ารักจริงลูก เราไปแวะดื่มน้ำร้านโน้น แล้วค่อยคุยกันต่อแล้วกัน ความเจริญต่างๆที่ไทยและประเทศเพื่อนบ้านได้รับจากอารยธรรมอินเดียมีหลายด้านด้วยกัน เริ่มจากศาสนา ศาสนาที่ชาวอินเดียนำมาเผยแผ่ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ คือศาสนาพราหมณ์ฮินดู โบราณสถานที่เกี่ยวข้องกับศาสนาดังกล่าว จะเห็นได้ที่ปราสาทนครวัด ปราสาทนครธมในประเทศกัมพูชา และปราสาทอีกหลายๆแห่งที่พบในประเทศไทย พิธีกรรมต่างๆในสังคมไทย โดยเฉพาะพระราชพิธีที่ใช้ปฏิบัติอยู่ในสังคมไทย ก็มีที่มาของคติของศาสนาพราหมณ์ฮินดูค่ะ และพระราชพิธี พิธีกรรมในสังคมไทยที่มีพัฒนาการมาจากศาสนาพราหมณ์ฮินดูกับพระพุทธศาสนาเช่น พระราชพิธีพืชมงคล จรดพระนางคันแรกนาขวัญ พระราชพิธีราชาภิเษกเป็นต้น ส่วนพระพุทธศาสนาเข้ามาในดินแดนไทย สมัยอาณาจักรศรีวิชัย ที่มีอาณาเขตครอบคลุมบริเวณทางตอนใต้ของไทย ไปจนถึงชวาและสุมาตรา หลักฐานที่พบคือรูปหล่อสำริดพระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวร และบุโรพุทโธที่ประเทศอินโดนีเซียเป็นต้น
นอกจากอิทธิพลด้านศาสนาแล้ว อารยธรรมอินเดียยังมีอิทธิพลต่อภาษาของเราด้วยนะลูก เพราะนอกจากเราจะมีคำไทยแท้ใช้ในสมัยพ่อขุนรามคำแหงแล้ว จารึกต่างๆที่ค้นพบในไทยและในดินแดนเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ส่วนใหญ่มีวิวัฒนาการมาจากตัวอักษรในภาษาอินเดีย เช่น ภาษาบาลีและสันสกฤต ที่เข้ามาพร้อมกับการเผยแผ่พระพุทธศาสนาด้วย เช่นคำว่า บิดา มารดา บรรพชา เป็นต้น นอกจากนั้นเรายังได้นำตัวอักษรในภาษาอินเดียมาดัดแปลงใช้ในภาษาไทย
นอกจากนี้บทสวดมนต์ในพิธีกรรมทางพระพุทธศาสนายังคงใช้เป็นภาษาบาลี เช่น นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ แล้วพวกโบสถ์หรือวิหารในประเทศไทยล่ะคะ ได้รับอิทธิพลจากอารยธรรมอินเดียหรือเปล่า เพราะพิมพ์ก็เห็นมีแต่แกะสลักเป็นลายไทย ไม่น่ารับอิทธิพลจากอารยธรรมอินเดีย พิมพ์เข้าใจผิดแล้วลูก การก่อสร้างศาสนสถานของเราก็ได้รับอิทธิพลจากอารยธรรมอินเดียค่ะ ได้แก่การสร้างเจดีย์และพระปราง เห็นได้จากลักษณะของเจดีย์ที่มีรูปทรงคล้ายกับเจดีย์ทางประเทศลังกา ซึ่งได้รูปแบบมาจากเจดีย์สมัยพระเจ้าอโศกมหาราช ส่วนพระปรางมีที่มาจากเทวสถานของศาสนาพราหมณ์ฮินดู นอกจากนี้ เครื่องดนตรีบางชนิดที่เราใช้ในพระราชพิธีต่างๆ เราก็ได้รับอิทธิพลมาจากอารยธรรมอินเดียด้วยนะลูก เช่น ปี่ ฆ้อง กลอง รวมถึงสัง โอ้โห นี่เราได้รับอารยธรรมอินเดียมากมายถึงเพียงนี้เลยล่ะคะ ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะลูก นาฏศิลป์ที่เราเห็นกันทุกวันนี้ อย่างโขนหรือหุ่นกระบอก ก็ได้รับอิทธิพลจากอารยธรรมอินเดียเช่นกัน รวมถึงงานวรรณกรรมของอินเดียที่นับว่าแพร่หลายที่สุดในดินแดนเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ คือมหากาพย์รามายณะ ซึ่งไทยนำมาปรับเป็นวรรณกรรมเรื่องรามเกียรติ์และใช้เป็นเรื่องราวในการแสดงโขน คุณแม่คะ โรตีร้านนั้นน่าทานจังเลยค่ะ อยู่ติดกับร้านขายผ้าด้วย พิมพ์ขอซื้อโรตีก่อนได้ไหมคะ แล้วเดี๋ยวเราเข้าไปดูผ้ากัน ได้สิลูก พิมพ์รู้ไหมว่าโรตีนี่เราก็ได้รับมาจากชาวอินเดียที่มาอาศัยอยู่ในประเทศเรานำมาเผยแพร่ นอกจากโรตีแล้วก็ยังมีอาหารอื่นๆ เช่นมัตตบะ แล้วพวกแกงที่ใส่เครื่องเทศ เช่นแกงกะหรี่ แกงมัสมั่น ซึ่งได้รับความนิยมมากด้วยนะลูก ได้ของครบแล้ว พิมพ์หิวหรือยังลูก เริ่มหิวแล้วค่ะ
เป็นยังไงบ้างครับนักเรียนวันนี้คุณครูเปรียวลงทุนแต่งชุดอินเดียมาเลยนะครับ ถ้าให้ครูบูธแต่งชุดเนี่ยก็คงดูแปลกๆนะครับ หายากหายากนะครับ เรารับชมอารยธรรมอินเดียไปแล้วนะครับ อารยธรรมอินเดียมีอิทธิพลต่อวัฒนธรรมไทย แล้วก็วัฒนธรรมเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เป็นอย่างมากเลยนะครับ นักเรียนรับชมคลิปวิดีโอเรียบร้อยแล้ว ก็อย่าลืมทำใบงานนะครับ รวมถึงแบบทดสอบหลังเรียนด้วยครับสำหรับวันนี้ครูสองคนคงต้องลาไปก่อนครับ เจอกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ